สวัสดีครับผมเฟสดีนะครับวันนี้จะมาดู Street Bob นะครับคันนี้เป็นรถประกอบนอกนะเป็นรถปี 18 เพราะว่า 19 เราประกอบไทยใช่ไหม18 เราประกอบนอกเป็น 5HD แล้วแต่คันนี้ที่จะมาถ่ายเพราะว่าเป็น stage 2คันแรกๆกลับมา service นะแล้วก็แต่งเป็น Club Style คันแรกๆเลยเห็นไหม Street Bob ปกติเป็นโช้ค Tele ปกติคันนี้เป็น upside down นะเอาโช้คตัว Roadster มาใส่นะครับเห็นไหม upside down Roadster ดิสเบรกคู่กันล้มฮาร์เลย์ <coughs> โม่งหน้า ก็ตามสไตล์ Club Style ปกติแฮนด์ก็ T-bar กระจกกล้วย ท่อ TBR กอง Heavy ที่พักเท้าก็เปลี่ยนโดมิเนียนนะครับสายเบรกก็เปลี่ยนเป็นสายถักอะไรตามนั้นไป แต่ที่มาถ่ายคันนี้หลักๆก็คือเป็นแค่ cam ครับคือพี่แบงค์ทำไปนานมากแล้วแต่ที่แกกลับมา service นานแล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาก็เลยอยากมาถ่ายให้ดูเพราะว่านานๆจะเจอทีละ 475 มาฟังเสียงเลยครับโคตรลั่นนะคันนี้บอกเลย โคตรลั่นเลยนะโคตรลั่นเลยนะ เดี๋ยวผมวนกลับมาให้ดู เสียงเห็นไหมครับเสียงหอบมาก หลบรถแป๊บหนึ่งพอดีรถจะออก นี่เป็น 475 นะครับ stage 2คันที่ใช้เป็นกล่องส้มนะครับเป็นกล่อง skimming รู้เรื่องหมดเลยว่าเสียงหอบจริงนะหอบมาก ก็ประมาณนี้นะครับเป็นไงพี่บิ๊กหอบไหม
โคตรเดือดโคตรเดือด
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยก็ประมาณนี้นะครับก็ ที่ศูนย์ก็ยังรับทำเหมือนเดิมนะแต่ว่าคันนี้พี่เขาทำมาเป็นคันแรกๆเลยเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วแล้วอ่ะอันนี้ก็กลับมา service ถ่ายน้ำมันเครื่องรถไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับแต่ว่าก็เลยมาถ่ายไปให้ดูนะครับสวยมากก็ฝากไว้ด้วยครับ 0864153919 ปี 23นะราคาดีมากนะครับครบทุกรุ่นเลยนะ Low Rider ST รถกาย Street Glide ST ปี 23มันราคาดีทุกรุ่นนะสอบถามก็โทรเหมือนเดิม 0864153919 1stHDpattaya ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ